สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
เอาแล้ว นายกอบจ.กาญจนบุรี ซัดรัฐบาล ผลักภาระให้ท้องถิ่น ซื้อวัคซีนจากหน่วยงานรัฐ ทำไมไม่แจกฟรี นายกอบจ.กาญไม่เคลียร์ ปลดล็อกให้ท้องถิ่นซื้อวัคซีนจากหน่วยงานรัฐ งง ถ้ารัฐมีทำไมไม่แจกจ่าย ให้ท้องถิ่นจัดหาทำไม ติง ได้รับจัดสรรวัคซีนสวนทางพื้นที่สีแดง นายสุรพงษ์ปิยโชติ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี เปิดเผยว่าตามที่ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โควิด สิบเก้า เรื่องแนวทางการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ตนจับประเด็นได้ว่าท้องถิ่นสามารถจัดหาวัคซีนได้ภายใต้เงื่อนไขของข้อ สาม ซึ่งมีสาระสำคัญคือให้จัดซื้อจากหน่วยงานที่รัฐบาลกำหนด ซึ่งตนยังหาประเด็นจริงๆไม่เจอว่าถ้ารัฐบาลมีวัคซีนอยู่ในมือแล้วจัดหาวัคซีนได้แล้วก็ควรจะแจกจ่ายออกมาแต่หากถามว่าท้องถิ่นพร้อมหรือไม่ในการจัดหาวัคซีนก็จะมีอยู่สองประเด็นคือ หนึ่ง แหล่งที่จะจัดซื้อและ สอง ความพร้อมที่จะจัดซื้อซึ่งทางอบจ.และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดกาญจนบุรีปริมาณเงินสะสมและเงินทุนสำรองเพียงพอที่จะสามารถจัดหาวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรีได้ครอบคลุม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชาชนทั้งจังหวัดอย่างแน่นอน เพียงแต่ประเด็นที่มาของการจัดซื้อและแหล่งที่มาของวัคซีนตนไม่แน่ใจเพราะภายใต้เงื่อนไขสามข้อคือจัดหาจากหน่วยงานของรัฐดังนั้นถ้ารัฐมีวัคซีนอยู่ในมือแล้วรัฐก็ควรจะแจกจ่ายออกมาแต่ถ้ารัฐไม่แจกจ่ายวัคซีนแต่ให้ท้องถิ่นจัดหาจัดซื้อตนคาดว่าทางศบคจังหวัดซึ่งมีนายจีรเกียรติภูมิสวัสดิ์ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานก็คงจะเรียกประชุมท้องถิ่นเพื่อกำหนดแนวทางต่อไป ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าขณะนี้เรายังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่าวัคซีนได้ถูกจัดสรรมาให้มีจำนวนเท่าไรท้องถิ่นจะต้องจัดหาอีกเท่าไหร่และจัดหาได้จากที่ไหนแต่ถ้าหาภายใต้เงื่อนไขสามข้อก็แสดงว่ารัฐบาลมีวัคซีนอยู่ในมือแล้วดังนั้นจะต้องทำให้ประเด็นที่กล่าวมานี้เกิดความกระจ่างและชัดเจนซะก่อน สำหรับจังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่ที่มีชายแดนติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งถือเป็นพื้นที่สีแดง อีกทั้งเป็นจังหวัดท่องเที่ยวด้วย โดยรัฐได้จัดให้จังหวัดกาญจนบุรีเป็นพื้นที่สีแดง แต่กลับจัดสรรวัคซีนเป็นพื้นที่ไม่มีความเสี่ยง ซึ่งเป็นความย้อนแย้ง โดยแหล่งรายได้หลักของจังหวัดกาญจนบุรีมาจากการท่องเที่ยว ฉะนั้นควรจะเปิดด้วยการที่นักท่องเที่ยวมีพาสปอร์ตวัคซีนที่จะนำมาแสดง หรือใบรับรองผลการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ได้มาตรฐาน ซึ่งทางอบจ.ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของคุณภาพชีวิตประชาชนที่ได้รับผลกระทบอย่างกว้างขวางต่อธุรกิจการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการร้านค้า โรงแรม รวมไปถึงประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน จึงหาแนวทางป้องกัน โดยสนับสนุนห้องปฏิบัติการ พร้อมเครื่องตรวจหาเชื้อโควิด มอบให้กับโรงพยาบาลพหลพยุหเสนา เพื่อสามารถตรวจหาเชื้อ ทราบผลเร็ว และแม่นยำ ตามกระบวนการตรวจสารพันธุกรรมของไวรัส ด้วยวิธี Real Time พี ซี อาร์ ที่มีความไวจำเพาะสูง ทราบผลภายใน สองถึงสาม ชั่วโมง โดยสามารถจัดการกับคลัสเตอร์ใหญ่ๆได้มากกว่า หนึ่งพัน คนต่อวัน ซึ่งก็จะทำให้เราแยกผู้ป่วย ผู้สงสัยว่าจะป่วยออกจากคนปกติได้อย่างทันท่วงที ฉะนั้นการระบาดก็จะถูกจำกัดบริเวณ ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีสามารถบริหารจัดการได้ดีกว่าจังหวัดอื่นๆ ในเขตสุขภาพที่ห้า อย่างไรก็ตาม เหลือเพียงอย่างเดียวคือ เรื่องความแน่นอนของวัคซีน คาดว่าภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี น่าจะเรียกประชุมหารือ ขณะที่ทางท้องถิ่นเอง ก็ยังไม่เคลียร์ในข้อสาม ซึ่งทางสมาคมนายกอบจ.และสมาคมท้องถิ่นทั่วประเทศ ก็คงจะร่วมหารือ เพื่อตีความและหาแนวทางร่วมกัน ในการที่จะบริหารจัดการในเรื่องของวัคซีนต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ